สวัสดีครับ วันนี้นะครับอยู่กับเบิร์ดนะครับที่ฟอร์ดนาราสุวินทวงศ์นะครับ เหมือนเดิมครับ เน้นอีกรอบนึงโชว์รูมฟอร์ดนาราสุวินตั้งอยู่ถนนขาเข้ากิโลเมตรที่ 36 นะครับ ติดกับปั๊มปตทนะครับ ก็ง่ายๆเลยก็search Google เลยครับฟอร์ดนาราสุวินทวงศ์หามาเลยเดี๋ยวเขาใน map ก็จะพามาเองอ่ะโอเค วันนี้ก็เดี๋ยวพามาดูนี่ชี้อะไร ชี้นี่ไงนี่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 คันข้างหลัง เป็นรถโมบายเซอร์วิสนะครับ อันนี้ก็เราสามารถ service นอกสถานที่ได้นะครับ สามารถ service นอกสถานที่ได้ ในระยะทางที่ไม่เกิน 30 กิโลนะครับ ไปกลับไม่เกิน 30 กิโล อันเนี้ยตัวนี้ก็เขาจะทำหน้าที่อะไรได้บ้างนะครับ เขาก็จะทำหน้าที่เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ เช็คระยะ 2,000 กิโลนะครับ นี่ป่ะเดี๋ยวพามาดูหน่อยว่าที่พูดไปอ่ะ มันมีจริงหรือเปล่าเครื่องมืออะไรอย่างเงี้ย นี่นี่แล้วก็จะมีเครื่องมือให้ช่างเขาก็ออกไปทำงานของเขานี่ อุปกรณ์เครื่องมือพวกนี้ก็จะมีครบ มีอ่างถ่ายน้ำมันเครื่อง มีที่ดูดฝุ่นนะครับ แล้วก็หลักๆเลยอ่ะ อันเนี้ยในความรู้สึกของเบิร์ดนะ ว่ามันว้าวดี ตัวนี้ ตัวถ่วงล้อ ตัวเนี้ยเราสามารถถ่วงล้อสลับยางถ่วงล้อได้นะครับสี่เส้นสี่ล้อเลยสลับกันไปสลับกันมา ตามกิโลเมตรที่เขาสลับกันแล้วเนาะแล้วก็อันเนี้ยก็จะมีเครื่องมือให้ นี่ก็จะมีตะกั่ว อันนี้ตะกั่วนะตะกั่วมีให้ครบ ก็สลับล้อได้ตั้งแต่ล้อขอบ 16 standard นะ ติดรถของ Ford นะ แล้วก็จะถึงขอบ 20 standard เหมือนกันติดรถ Ford นะ อันนี้เราก็จะสลับให้ก็เนี่ยเครื่องถ่วงล้อก็จะเป็นหน้าตาอย่างนี้ก็จะมีการ์ดด้วยเผื่อลูกค้าแบบยืนดูอย่างเงี้ยเรากลัวล้อมันกระเด็นใส่เราก็จะมีการ์ดคุมแข็งแรงนะ อันนี้แข็งแรงโอเคนะดูด้านข้าง ดูดิดูความทันสมัย อย่าถามนะว่าอะไร ไม่รู้จัก <laughs> รู้จักแต่ว่ามันเป็นรถโมบายเซอร์วิส <laughs> นี่นี่ก็จะมีสามขาให้มีแม่โทษทีโทษทีก็มีแม่แรงด้วย เดี๋ยวจะลูกค้าจะถามว่าเฮ้ยถ้าจะถ่วงล้อแล้วจะเอาอะไรถอดล้อขึ้นล้ออะไรอย่างเงี้ยก็นี่ก็จะมีแม่แรงให้อยู่ตรงนี้มีแม่แรงแม่แรงแล้วก็จะมีสามขาติดรถอยู่แล้ว เอาไปลองพอเราขึ้นแม่แรงเสร็จ ถังน้ำมันนี่ แล้วก็จะมีนี่น้ำมันเครื่องของดีนี่น้ำมันเครื่องกรองน้ำมันเครื่องกรองแอร์น้ำมันเกียร์อย่างเงี้ยมีครบเลยเป็นไง ว้าวนะ เนี่ย ว้าว อ่ะโอเค มาเดี๋ยวมาด้านหน้า เดี๋ยวมาคุยต่อ ก็เน้นย้ำอีกทีนึงก็คือรถโมบายเซอร์วิสนะครับ สามารถ service นะครับลูกค้าได้ก็คือเช็คระยะ 2,000 กิโลนะครับ เช็คระยะตามปกติได้เลยนะครับ ก็นัดหมายไว้ที่เบอร์โทรศัพท์นะครับ 020891476 นะครับ หรือว่าต่อ 202 นะครับ เพื่อ นัดหมายในการใช้บริการเนาะ โอเค ก็คลิปนี้คลิปสั้นๆ ไม่มีอะไร พามาดูรถ Transformer Mobile Service นี่ อีกอย่างหนึ่งก็เดี๋ยวขอนอกเรื่องนิดนึงก็ขอบคุณนะครับ สำหรับยอดกดไลค์คลิปที่แล้วในเรื่องของแบตเตอรี่นะครับ อาการ diff slip ลูกค้าให้การตอบรับดีมาก ๆ เลยนะครับโอเค ก็คลิปหน้า คลิปนี้ไม่ได้มาขายรถก็พามารู้จักนี้ เดี๋ยวคลิปหน้าไปขายรถขายหน่อยแล้วก็ช่วยกันมาซื้อเยอะๆ มาเยอะเลยนี่ที่นี่ที่เดียวนะ ฟอร์ดนารากรุงเทพสุวินทวงศ์ โอเค แฮม